ROG สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกคนตามหามาถึงที่ร้านแล้วนะครับผม เลย ROG NUC Gaming Mini PC สุดแรง RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอ็กซ์ ครับผม ตัว Complete Set จาก Synnex และ Asus Thailand นี่คือของหายากที่ทุกคนตามหากัน ในเมืองไทยมีอยู่ไม่มากนะครับล็อตนี้จะหมดแล้ว คนที่มาที่งานได้รับราคาพิเศษแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาเล่นที่หน้าร้านในงาน Elysium NUC สิบ ปีกันนะครับผมนี่อืมอยากเล่นมากมาลองในงาน เดี๋ยวเราหาตัวให้ทุกคนลองเล่นมาดูกัน และยังในงานยังมี Asus Expert Center พี เอ็น ห้าสิบสี่ Ryzen เจ็ด เอ ไอ มี Asus NUC สิบห้า Pro Plus และมี Asus NUC สิบห้า Pro ให้ลองใช้งานกันจริงด้วยนะครับผม เรามีproduct พิเศษที่มีเฉพาะในร้านเรานะครับ NUC สิบสี่ อาร์ เอ็น จี ไอ เก้า Max ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง NUC สิบสี่ อาร์ เอ็น จี ไอ เก้า ที่ใส่แรมมากถึง เก้าสิบหก กิกะไบต์และ ซี พี ยู ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค พร้อม เอส เอส ดี เก้าเก้าศูนย์ Pro สอง เทราไบต์ สาม ตัวทำเป็น RAID ศูนย์ที่ทำความเร็วได้ถึง สองหมื่น เมกะไบต์ per sec พร้อมทั้ง RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ Founder Edition จี พี ยู ตัวแรงสุดๆ จาก NVIDIA นี่คือคอมขนาดเล็ก Generation สุดท้ายจาก Intel ตอนนี้มันได้ถูกเปลี่ยนเป็น ROG NUC สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ อย่าลืมแวะมาดูประสิทธิภาพและอุปกรณ์แปลกๆพิสดารมากมาย และดูอุปกรณ์เกี่ยวกับ NUC และอุปกรณ์ตัดต่อสตรีมมิ่งทำสีที่หาดูยากยิ่งและไม่มีโชว์ในร้านทั่วไปให้คุณดูนะครับผมสำหรับผู้ที่มาในงานครบรอบ สิบ ปีนะครับ สามารถมาสัมผัสตัวจริงของ NUC สิบห้า Pro Plus และ NUC สิบห้า Pro ที่ยังไม่ได้วางขายในประเทศไทย มีให้ลองเล่นที่นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันแบบเร็วๆเลยนะครับ
ลืมภาพจำของคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เทอะทะไปได้เลยครับ เพราะนี่คือขุมพลังแห่งยุค เอ ไอ ที่ย่อส่วนมาอยู่ในมือคุณ กับ Asus NUC สิบห้า Pro และ NUC สิบห้า Pro Plus ซีรีส์ใหม่ล่าสุด เริ่มที่ตัวแรก Asus NUC สิบห้า Pro น้องเล็กแต่สเปคไม่ธรรมดา ดีไซน์ สี่คูณสี่ นิ้วสุดคลาสสิกที่ทุกคนคุ้นเคย อัปเกรดง่ายแบบไม่ต้องใช้ไขควง มาพร้อมขุมพลัง Intel Core Ultra Series สอง และ Wi-Fi เจ็ด ที่เร็วแรง เหมาะมากครับสำหรับออฟฟิศยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว หรือจะซ่อนไว้หลังจอก็เนียนกริบ แต่ถ้าคุณต้องการที่สุดของความแรงและความหรูหรา ต้องขยับมาที่ตัวนี้ Asus NUC สิบห้า Pro Plus ครับ โดดเด่นด้วยบอดี้อลูมิเนียม anodize ขนาดห้าคูณสี่นิ้ว ที่พรีเมียมขึ้นและระบายความร้อนได้ดีกว่า อัดแน่นด้วย ซี พี ยู ตัวท็อป Intel Core Ultra เก้า และกราฟิก Intel Arc จะงานตัดต่อหรือรัน เอ ไอ ก็เอาอยู่สบายๆเลยครับ ทั้งสองรุ่นมาพร้อมพอร์ต Thunderbolt สี่ และรองรับการต่อจอ สี่ เค ได้สูงสุดถึง สี่ จอ ให้คุณทำงานแบบ Multitasking ได้ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย Business หรือ Content Creator เลือกความคุ้มค่าและกระทัดรัดไปที่ NUC สิบห้า Pro หรือเลือกความแรงและดีไซน์พรีเมียมไปที่ NUC สิบห้า Pro Plus อนาคตของ Mini PC รอให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่ Elysium Gadget บางแวก หนึ่งห้าสี่ ครับ
ครับผม เจอกันงาน Elysium NUC สิบ ปี Anniversary ครับผม สวัสดีครับ